ปุ๊บ พ้อปั๊บเลยนี่ เห็นบ่ เต็มเลยแถวนี้ เบิ่งเบิ่ง
ไปหม้องใด
นี่ก็มีแต่เห็ดแหม เบิ่ง เห็ดทั้งนั้นจ้ะ เก็บแป๊บเดียวเบิ่งในกระตาแม่นุชมาสามอย่างนะคะ
ได้เห็ด
traktkantarell แล้วก็สวัสดีค่ะ ทักทายจากคุณแม่ขา คุณแม่ขาชาแนลจ้า ทักทายจากเมือง Bergen Norway นะคะ มื้อนี้กะอยู่ในป่าจ้ะพี่น้อง คือเก่าคือเก่านะคะ มื้อนี้มาเลาะหาเห็ดจ้า คิดว่าน่าจะหมานอยู่เพราะว่าย่างขึ้นมาปุ๊บก็เห็นปั๊บเลยนะคะสำหรับต้นต้นฤดูใบไม้ร่วงหรือว่า autumn แบบนี้สำหรับเห็ด traktkantarell นะคะ หรือว่าเห็ดแตรสีน้ำตาลนั่นเอง <laughs> มนุษย์ย่างขึ้นมาปุ๊บแนมไปพี่น้องเต็มเลยแถวนี้นะ นี่ เห็ดอันนี้น่าจะหมานอยู่ดอกเพราะว่า เพราะว่าคนไทยเองคนนอร์เวย์กะบ่ค่อยเก็บเท่าใดนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่ามื้อนี้สิหมานบ่แต่ว่าย่างขึ้นมาปุ๊บเต็มเลยตรงนี้ เก็บกันจ้ะ มาปุ๊บพ้อปั๊บเลยนี่ แถวนี้นะจ๊ะ นี่ หลายขนาดเบิ่งหมานอยู่แล้วล่ะมื้อนี้เนาะ เดี๋ยว นี่นะคะ เห็ดแตรนะคะ ลักษณะดอกเขานะคะ เห็ดแตรสีน้ำตาล มันก็จะมีอีกแบบหนึ่งเห็ดแตรดำนะคะสำหรับ traktkantarell ดอกเขาก็จะคือแตรพี่น้องหลายๆนี่ มื้อนี้คิดว่า คิดว่าหมานอยู่แล้วล่ะมื้อนี้ นี่ เห็นบ่ เต็มเลยแถวนี้ เราก็เก็บเห็ดที่ <laughs> คนเพิ่นบ่ค่อยเก็บ แล้วก็จะมีเห็ดอัน Piggsopp นะคะ เห็ดอิหยังเกาะ เฮ้ย บอกบ่ถูก นี่เห็นบ่ เต็ม เดี๋ยวคิดบ่ คิดพ้อแม่นุชสิบอก <laughs> นี่ โอ๊ย หลายขนาดพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ขายาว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 เนาะ เห็ดอันนี้ หลายอยู่แล้วล่ะนี่ เห็นบ่ นี่ นี่ เก็บเอา เก็บเอา เดี๋ยวค่อยไปตัดขา เพราะว่าแม่นุชเก็บมือเดียว นี่ เก็บแป๊บเดียวพี่น้อง เบิ่งเบิ่งแม่นุชจะให้เบิ่ง หลายขนาด นี่ โอ้ย มื้อนี้ มื้อนี้หมานแท้มื้อนี้ <laughs> เลือกเอา เลือกเอาได้เลยจ้ะนี่ หลาย หมันหมานละเฮา หาเห็ดแนวอื่นบ่หมาน มาหาเห็ดแตรหมานแน่นอน เต็มอยู่พี่น้องมึง แนมไปทางใดก็มีแหมเบิ่ง นี่ นี่ โอ้ย หลายขนาด พี่ โอ้ย หลายหลายหลายพี่น้อง อ่อนซ้อนอ่อนซ้อน เบิ่ง แถวนี้ก็มี นี่ โอ้ แนมไปทางใดก็ โอ้ย อยู่นี่ก็มีเหยียบแล้วนี่เบิ่ง <laughs> โอ้ย พุ่น หลายแฮง หลายขนาด มือหมาน มือหมานมื้อนี้ นี่ หลายขนาดพี่น้องเบิ่ง โอ้ย แนมไปทางใดก็มีแต่เห็ดแหม อ่อนซ้อนบ่ อ่อนซ้อนบ่หมู่เจ้า นี่ แนมไปทางนี้ ย่างไปบ่ดีก็เหยียบเลือกเอาแต่ดอกใหญ่ๆได้เลยเด้มื้อนี้ นี่ หมานขนาดพี่น้องมื้อนี้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งมาพ้อตรงนี้ โอ้ย เต็มกระตาแน่นอนมื้อนี้ อยู่ในป่านะคะ เมือง Bergen Norway เนาะแม่นุชมาเก็บเห็ด มาพ้อตรงนี้ไหมพี่น้อง โอ้หมานแน่นอนมื้อนี้แม่นุชสิบอกว่า นี่ เก็บแค่แป๊บเดียว มาพ้ออีกหมู่หนึ่งใหญ่ๆสำหรับเห็ด traktkantarell นะหรือว่าเห็ดแตรสีน้ำตาลแม่นุชว่าหมานแน่นอนเดี๋ยวมาเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งนี่ โอ้ย <laughs> อ่อนซ้อนเบิ่งโอ้ยหมานแน่นอนมื้อนี้พุ่น เบิ่งเบิ่งนี่ เต็มไปหมดเลยจ้ะหมานแน่นอนหมานแน่นอนนี่ หลายขนาด นี่ โอ้ยย่างไปหม่องใดก็มีแต่เห็ดแหมเบิ่งเห็ดทั้งนั้นจ้ะ เก็บแป๊บเดียวเบิ่งในกระตาแม่นุชนี่ เก็บนำตัดขานำเก็บนำตัดขานำจั่งซั้นแหมจ้ะนี่ จุ่มหนึ่งตรงนี้ เห็ดทั้งนั้นนี่ นี่ เบิ่งเดี๋ยวอันนี้ค่อยไปตัด มือหนึ่งถือกล้อง แต่ว่ามันจะมีรูตรงนี้จ้ะ เดี๋ยวเราต้องไปเปิดออกแล้วก็เอาแนวปัดปัดออกนี่ แค่จุ่มหนึ่งตรงนี้ก็เอาบ่หวาดบ่ไหวแล้วนี่ นี่ โอ้ยหมานมื้อนี้หมาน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 นี่แม่นุชขอตัวเก็บก่อนเด้อจ้ะ ได้เกือบเต็มกระตาแล้วพี่น้อง เห็ดแตรนะคะ แล้วก็ได้เห็ดนี่มาสองดอก เห็ด Piggsopp นะคะ หรือว่าเห็ดตะปู หรือว่าเห็ดเหม็นนะคะ Hedgehog นะคะเราก็มาพ้ออีกนี่ ตรงนี้นะคะ หรือว่าเห็ดไข่เนาะ ใจไข่เห็ดไข่บ้านเฮาพี่น้อง นี่แล้วก็อยู่ตรงนี้อีกนะคะโอ้ย นี่เอาเบิ่งเอามาเบิ่ง นี่ ได้มาสี่ดอกน่าจะมีแถวๆนี้ แต่ว่าแม่นุชจะบอกว่า เห็ดแตรน่ะหลายหลายเบิ่งพี่น้อง แนมไปทางใดก็พ้อเบิ่งนี่สำหรับเห็ดแตรนี่ แต่ว่าต้องเบิ่งดีๆ เพราะว่าใบไม้มันเริ่มหล่นแล้วเนาะพี่น้องต้องสังเกตเพราะว่าสีมันคือใบไม้ขนาดนี้นู่นพ้อตรงนู้นอีกดอกหนึ่งเห็นบ่ขาวๆตรงนั้นจ้ะสำหรับเห็ดตะปูหรือว่าเห็ดไข่บ้านเฮามาเบิ่งอื้อ นี่ ตาดี ดอกหนึ่ง นี่ ดอกงามๆเลยพี่น้อง เดี๋ยวย่างหาเลาะอีกแถวนี้ น่าจะมาถึงหม้องเห็ด เห็ดไข่เห็ดตะปูแล้วล่ะจ้ะ ไป เอาตะกร้ามาอันเดียว จะเต็มแล้วนะ <laughs> แค่เห็ดแตรนี่ โอ้ย แนมไปทางใดก็เต็มอยู่นี่เห็ดแตร หลายหมานๆมื้อนี้เฮา เบิ่งเบิ่งจ้ะพี่น้องเบิ่ง นี่ได้เห็ดมาสามอย่างนะคะ traktkantarell แล้วก็เห็ดไข่หรือว่าเห็ด Piggsopp หรือว่าเห็ดฮอกเนาะ แล้วก็ได้คันตาเล่นมาหน่อยนึง หลังจากที่ชีวิตบ่ค่อยหมาน ไม่รู้จะพอละ traktkantarell เต็มกระตาละ จะหาเห็ดไข่นี่เบิ่ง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  หลังจากชีวิตบ่ค่อยหมานพี่น้อง หมานขนาดมื้อนี้ นี่ เห็ดไข่เห็ดไข่ นี่อยู่ตรงนี้อีกนี่ เลือกเอาเลยมื้อนี้ หมานนำเพิ่นละเด้อมื้อนี้ เต็มกระตาแล้วแหม หมานแล้วมื้อนี้ หมานหมาน <laughs> นี่เบิ่ง พุ่นแนมไปมีแต่เห็ด เห็ดแตรหลายขนาด เห็ดแตรนะคะ หลายหลาย เก็บบ่หวาดบ่ไหวหรอก นี่เบิ่ง อยู่ข้างทางมันก็จะบ่เอาดอกนี่ เทื่อมีเหี่ยวมงเหี่ยวหมา เราจะเลือกได้แล้วมื้อนี้ เลือกได้แล้ว โอ้นี่นี่เห็ดไข่ หรือว่าเห็ด Piggsopp นะคะ ขาวๆขาวๆอยู่นี่ เดี๋ยวเราจะลองย่างเลาะอีกจักหน่อย เต็มกระตามื้อนี้เบิ่ง นี่ <laughs> หมันๆ อยู่ในป่าเห็ดจ้า มนุษย์ก็ว่าจะพอแล้วล่ะ ได้หลายขนาดแห้งเก็บแห้งหลายเบิ่ง เต็มกระตาแล้วจ้ะ <laughs> เต็มกระตาเบิ่ง โอ้ยหลายขนาดอยู่ว่างนี่แห้งหลาย เศร้าเก็บ หลายพุ่น แนมไปใส่ก็มี เต็มไปเบิดพี่น้อง อยู่ในป่าเก็บแค่แป๊บเดียวเอง แต่ก็แยกยากจักหน่อย เพราะว่าระหว่างใบไม้กับเห็ดจักแม่นหยังดอก คือกันขนาด เบิ่งแม่นุชสิถ่ายให้เบิ่งว่าได้หลายปานใด เต็มกระตา นี่จ้า ให้เบิ่งว่าได้หลายปานใด เต็มกระตาเลย ย่างไปย่างไป แม่นุชเฮ็ดกระตาเห็ดขวม เตะกระตาเห็ดอีกนี่แหละที่เพิ่นว่ามุ่นปานเตะเห็ด <laughs> มุ่นอุ่ยปุ้ยเลย สำหรับเห็ด Piggsopp สำหรับเห็ดไข่เนาะ แยกออกมาเพราะว่ามันจะคือหนอนเบิ่ง มันจะขาวๆแบบนี้จ้ะ มุ่นปานเตะเห็ดที่เพิ่นว่านี่จ้ะ หลายอีหลีพี่น้องนี่ หลายจนแม่นุชเซาเก็บเอาซื่อๆนี่ล่ะพุ่น นี่ แต่ว่าต้องแนมยากจักหน่อยเบิ่ง เพราะว่าใบมันคือต้นไม้ขนาดเบิ่ง นี่ คันสิเก็บเอาก็สิหลายไปเรื่อยนี่ ยากตอนทำความสะอาดตอนล้างเนาะจ้ะ เก็บเห็ดนี่ นี่ หลายขนาดเลือกเอาโลดดอกที่มันสะอาดสะอาด เบิ่งแนมไป นี่ นำหมู่นี่ แต่ว่ามันจะแยกยากนิดนึงจ้ะ ระหว่างเห็ดกับใบไม้เนาะ เบิ่งเบิ่งแม่นุชสิให้เบิ่ง เฮ็ดกะต่าเห็ดขวมอีกนี่ ขวมแล้วก็เตะซ้ำ <laughs> นี่เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งนี่ หลายหลายพุ่น แนมไปไสก็มีแต่เห็ดแหม นี่ คนบ่ค่อยมักกินบ่ หรือว่ามันเกิดหลายจ้ะ นี่ เบิ่ง หลายอีหลีจนแม่นุชพอละ เก็บนี่ม่วนอยู่ ตอนล้างนี่ยากนี่ เห็นบ่ <laughs> ตัดขา มือหนึ่งก็ถือกล้อง ขาก็ยาวๆแบบนี้ นี่จ้ะ ว่าซั่นถ้าว่าตัดไปเก็บไปแล้วมันยากเบิ่งพี่น้อง เห็ดทั้งนั้นนี่จ้ะ นี่ นี่ เซาละ จ้า สำหรับมื้อนี้ก็ประมาณนี้แหละเนาะ พามาลุยป่าเห็ดหมานๆนำเพิ่นจักมื้อ หลายอีหลีแฮ่งเก็บแฮ่งหลาย แนมไปก็มีแต่เห็ด แม่นุชก็เลยเอากะต่าหนึ่งเอาไปเฮ็ดหยังกินแหน่ว่าติ เอาไปแกงใส่หน่อไม้ก็ได้จ้ะ เอาไปก้อย เอาเป็นเฮ็ดซุปแบบอีสานบ้านเฮาเนาะ เมนูเห็ดกับคนอีสานกะแม่นุชว่ามันก็เป็นอิหยังที่เข้ากัน เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินได้หลายแนวเนาะ เอาไปก้อยอิหยังประมาณนี้ก็แซ่บคือกัน แม่นุชฝากเพื่อนๆไว้แหน่เด้อจ้ะ สำหรับทางคุณแม่ขาชาแนล แล้วก็คุณแม่ขาจ้ะเพื่อนๆ เสิร์ชไปก็เห็นอยู่แล้วพ้ออยู่แล้วล่ะทางช่องแม่นุชเนาะ โอ้ย ฝนเพิ่งหยุดพี่น้องก็ประมาณนี้ล่ะเนาะ แม่นุชก็จะโทรตามให้สามีมารับ ถ้าจะขับรถมาเองก็มันบ่มีหม้องจอดจ้ะ ก็เลยให้สามีมารับเนาะ ไปแล้วจ้ามื้อนี้ บายค่ะ บาย